กลุ่มที่สิบต่อนะคะ ตอนจรเดือนค่ะ เดือนหนึ่งและเดือนแปดอยู่ที่พันธุเป็นหนึ่งฐานสิบเจอดาวศุกร์นะคะ จับคู่ให้ถูก เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ป่วยค่ะ ทุกเดือนหนึ่งเดือนแปดไม่สบายตัวไม่สบายใจเลย ระเบิดเถิดเทิงโทษซ้ายโทษขวาโทษคนนู้นคนนี้ ใช่ไหมอาตมะภริยังโทษคู่ครอง ไม่โทษตัวเองอย่างเดียว นะคะ แต่คนป่วยคือตัวเอง เพราะว่าชนอัตตตนุกับมางานการก็เสียหาย พอถึงเดือนสองและเดือนเก้าก็เป็นสองในฐาน อาทิตย์นะคะ นะคะ จันทร์ฐานอาทิตย์ ก็แสดงละครละ นะเจอลูกเจอหลานมีลูกมีหลาน เจอเด็กๆนะคะ เจอกับดาวพฤหัส พฤหัสก็คือตัวเอง ไปสั่งไปสอนไปอบรมไปถ่ายทอดวิชาความรู้แสดงปิตาใช้ปากพูดเจอผู้ใหญ่ผู้ชาย ได้บริวาร พอถึงเดือนสามและเดือนสิบก็เป็นอังคารในฐานเกตก็เสน่ห์แรง เจอดาวพุธแต่ตัวเองพูดไม่ดีเลยทะเลาะกับแม่ นะคะ มาตาอริ แล้วก็ทะเลาะกันบริวาร บริวารแล้วก็ พูดพูด พูดไม่ดี ก็เรื่องทรัพย์สินที่ดินกับคู่ครองคนรัก นะคู่รวยแต่ว่าเราพูดไม่ดีปากเราเสีย นะคะพอถึงเดือน สี่และเดือนสิบเอ็ดก็เหมือนเดิมหงุดหงิดหงุดหงิดนะทำปลอมเอกสารสี่ฐานสิบสองก็เจอดาวพฤหัสเหมือนเดิม นะคะ ก็เจอสี่ถึงสองเดือนก็ป่วยสองเดือนแล้วค่ะตกลงดวงเนี่ยมันป่วยไม่ค่อยเว้นเลยเนาะ มันเดี๋ยวก็มรณะเดี๋ยวก็พยายะป่วย ป่วยสมองความคิดคิดไม่ได้คิดแล้วผิด ไม่เป็นไปตามที่คิดพอถึงเดือนห้าและเดือนสิบสองก็เป็นห้าฐานสิบห้าก็ดีหน่อยเจอจันทร์ก็ออกเที่ยวออกกินมีชื่อเสียง ได้ไปพูดได้ไปคุยที่นู่นที่นี่ได้เจอกับคนมีความรู้มหาอุบาทสักกะ นะคะแล้วก็โภคสมบัติฐานังก็ได้เข้าของกินของใช้เยอะแยะพอถึงเดือนหกก็เป็นศุกร์ ในฐานสิบแปดนะคะก็เป็นผู้จัดการการเงินและการเงินโอ้ยได้ได้แต่ว่าอาทิตย์ พยายะ นะคะก็ก็เสีย เสียไปซื้อของอะไรเครื่องใช้ไม้สอยอะไรแล้วมันก็ชำรุดแล้วก็ไม่ได้ใช้ นะคะแต่ว่ามีเงินในเดือน หกพอเดือนเจ็ด ก็ได้เงินล้าน นะคะทุกเดือนเจ็ดอ่ะในดวงเนี้ย ก็จะได้เงินถ้าไม่ใจน้อย ถ้าไม่ เอ่อเลือกนะคะไม่เลือกเพราะหินะลาภานี่เราจะเลือก เราเจอมหาโจรญาติ นะคะก็เจอญาติรบกวนอันนี้เป็นเรื่องจรเดือนนะคะทีนี้มาดูจรปีบ้าง นะคะจรปี ปีนี้ก็ เอ่อ อยู่ที่ ฐานที่สามนะคะ อาจารย์จะเข้าไปจรปี จรปีฐานที่สาม นะคะจรปี จรปีก็เริ่มด้วยอายุนะคะอายุนี่จรปีนี่เข้าใจแล้วมัชฌิมานี่ก็คือตอนที่อายุเจ็ดขวบนะคะแล้วก็ยี่ยี่สิบแปดยี่สิบ อ่ายี่สิบแปดจากยี่สิบแปดมาก็คือเอายี่สิบเอ็ดบวกไปเรื่อยๆอะค่ะ นะคะสี่สิบเก้า เจ็ดสิบอยู่ที่มัชฌิมาปัตตนิก็สิบสี่ แล้วก็สามสิบห้า นะคะแล้วก็ห้าสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดทศีทสาก็อายุยี่สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบสอง แล้วก็ต่อไปก็เป็น หกสิบสามแล้วก็แปดสิบสี่ก็บวกอีกครั้งละยี่สิบเอ็ด วันนี้อาจารย์ก็จะสอนภพมรณะ นะคะภพมรณะคืออยากรู้ในฐานที่หนึ่งก็ไปดูจรวันอยากรู้ในฐานที่สองก็ไปดูจรเดือน อายุย่างอะนะคะ พอฐานที่สามนี่มาดูจรปี นะคะจรปีเนี่ยก็จะอยู่ในฐานที่สามซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะฐานที่สามเป็นอะไรที่ต้องเกิดค่ะมรณะอย่างเงี้ย อ่ะยังไงก็ต้องตาย นะคะเมื่ออายุย่าง สิบห้าปี แล้วก็ยี่สิบเก้าปี ห้าสิบเจ็ดปี เจ็ดสิบแปดปีเฉียดตายก็มาอยู่ตรงนี้ไม่เห็นตายไหมไม่เจออะไรเลยตายกับตาย อ่าตายเพราะของกินนะสี่ฐานที่ห้านี่ ตายเพราะของกิน พออายุย่างสุภา นะคะพออายุย่างตรงสุภานี่ก็ เรียนรู้ไปต่างประเทศ เห็นไหมคะได้เป็นผู้สอนได้เป็นครู ได้พูดได้คุยได้เงิน นะก็ดี ก็ดีพออายุกลับมาก็ได้งาน นะคะเป็นสุขจักรพรรดิแล้วก็ได้เงินล้าน นะคะนี่ มาได้เงินล้านอีกทีตอนพบลาภะ ฐานสิบนะคะแต่มีปัญหา อ่าก็อาจจะถูกฟ้องถูกสรรพากรถูกใครเขาฟ้อง นะคะในปีชราภาพเพราะนั้นเงินที่รับมันเป็นหินะหินะ ลาภะนะคะแล้วก็ป่วยพยายาเพราะนั้นก็ต้องใส่แว่น นะคะแล้วก็เจอฐานที่สามเจอแม่แม่ป่วยไม่ตัวเองป่วยก็แม่ป่วย แล้วตรงนี้ก็มาเจอ เจอ บริวาร เป็นสองฐานเก้าเจอพ่อเจอผู้ใหญ่ผู้ชาย ป่วยเหมือนกัน นะคะอาทิตย์เนี่ยป่วย แล้วก็ไปเจอ บริวารเพศตรงกันข้ามปล้นเอา ก็อย่าไว้ใจบริวารเพศตรงกันข้าม นะคะเออเนี่ยค่ะนี่คือจรปี ไม่ยากแล้วก็อย่าลืมฐานแปดฐานเก้า นะคะลงมาชนด้วย นอกจากชน ฐานทั้งหมดแล้วฐานแปดฐานเก้าเนี่ยมันจะเป็นคู่ค่ะ นะคะดูคู่นะคะเวลาเราจับคู่เนี่ย เราก็จะเห็น อันเนี้ย อัตมะเนี่ยวิ่งมาเลยขาดคู่ไม่ได้ ภริยัง ใช่ไหม แล้วเป็นไงมหาทาสาอะไรแน่นอนนาวัง นะคะมหาทาสานาวัง เนี่ยมหาทาสาตรงนี้ นะคะไปเป็นนาวังเห็นไหมมันจะไล่กันอย่างเงี้ยมันจะจับคู่อย่างนี้เสมอนะคะพอพุธเนี่ยมหาสิทธิโชคเป็นดาวพุธก็จะเป็นเคหัง ไม่ยากเลยเห็นไหมคะฐานแปดฐานเก้า มหาสิทธิโชคมันก็จะเป็นมหาสิทธิโชคฐานัง มหาโจรมันก็จะเป็นมหาโจรยาติ นะคะ แล้วก็ มหา มหาอุบาทมันก็จะเป็นมหาอุบาทสักเอ่อสักกะ เนี่ยค่ะ นะคะแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้ มหาอุปถัมภ์ก็คือตัวเราเอง จะจับคู่อย่างนี้ทุกดวง นะคะเป็นอันว่ารู้กันว่าฐานแปดฐานเก้าถูกล็อกนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นดาวอะไรในฐานที่แปดฐานที่เก้าก็บล็อกไว้เลยค่ะแล้วหนีไม่ได้นะคะต้องเป็นเช่นนั้นแหละ